بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับ การอ่านกิรอตีเล่มสองของเราก็ ดำเนินมาถึงหน้าที่ยี่สิบเจ็ด เริ่มจากหน้าที่ยี่สิบห้า เป็นต้นมาเนี่ย แบบฝึกกิรอตีให้นักเรียนฝึก การอ่านออกเสียง ยาวสองฮะรอกะห์ ที่เป็นสระฟัตฮะห์นะ มีสระฟัตฮะห์และตามหลังด้วยอลิฟให้อ่านเสียงยาว หน้ายี่สิบเจ็ดก็จะสลับ ที่ บางครั้งอยู่ข้างหน้าบางครั้งอยู่ตรงกลาง ก็ให้นักเรียน เพิ่มความ ความคล่องของนักเรียนในการอ่าน ในกรอบข้างบนก็คือซาลิมุน ซาลามุน ซาลิมุน ซาลามุน ให้นักเรียนสังเกตอลิฟที่ตามหลังสระฟัตฮะห์ คำแรกซาอ่านยาว คำที่สองซาอ่านสั้นเพราะไม่มีอลิฟตามหลัง ไปยาวที่ลา ซาลิมุนซาลามุนเอานักเรียนอ่านบิสมิลลาห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กิยามุน ซิรอ ซิรอยุน แล้วอันนี้คืออะไรอะ
อ๋ออันนั้น อันนั้นคือสัญลักษณ์ว่าอ่านยาว เอาอ่านไปก่อน
อีนาอุน
อืม
ซายิดุน
อืม
รอฮิบุน ลาซิมุน กิตาบัน ขีนาอัน ติรอมัน กาซิบิน อาริฟอาริฟิน
ตัวอะไร ตัวอะไรมีจุด ตัวนี้อาตัวนี้มีจุด ตัวอะไร
งอ
Yeah.
งองอซีรุน ลิยามุน ซิรอจัน ฮามิดัน
เอาบอก
อลิฟ ฮะ คอ ไอน์กอยน์ ฮะ
ฮะ
ฮะ ยะ วาว มีม นูน ลามอลิฟ
ใน
รอ
ในในอลิฟ
อะลาม รอ
อ่าเปิดหน้าต่อไป หน้าที่ยี่สิบแปด หน้ายี่สิบแปด
ผมไปด้วย
หน้ายี่สิบแปดก็เหมือนเดิมนะ ถ้าไม่มีอลิฟสั้น ถ้ามีอลิฟตามหลังก็อ่านสระฟัตฮะยาวกอฟาซุน กอฟาซุน
แล้วเขาจะบอกซ้ำทำไมอ่ะ
ก็ให้นักเรียนฝึกอ่านจนคล่องไง การสลับเนี่ยสำคัญที่ในกรอบข้างล่างที่นักเรียนอ่านนั้น สลับ บางคำไม่มีอลิฟ บางคำมีอลิฟ ตำแหน่งหน้าตำแหน่งกลาง พอนักเรียนได้ฝึกเนี่ยมันก็จะทำให้นักเรียนคล่องนะ คล่องกอฟาซุนกอฟาซุน เอานักเรียนอ่าน
ซาลามุน ซาลามุน ซาลามุน
อ่าเนี่ยหน้านี้ ก็สอนเด็กอยู่ นานพอสม
ซาลามุน
นั่นแหละเอาใหม่ตั้งแต่ตั้งทั้งทั้งแถวเลย
ซาลามุน
อย่า
ซาลามุน
อืม
ซาลามุน
นั่นแหละ นี่คือประโยชน์ของมันในหน้านี้
ตอฮารอน
ฮ่า
ตอฮารอน
อ่า
ตอฮารอน ตอฮารอน
นั่นแหละหน้านี้ดูเหมือนง่ายๆแต่ว่านักเรียนสับสน เอาต่อ
ซายาดิน ซายาดิน ซาซายาดิน กอลามัน กอลามันกอลามัน กอฟารุน กอฟารุน กอฟารุน
บอก
โอ้โหเยอะจัง
บอกชื่อของพยัญชนะ
บะจีมฮะคอไอนกอย
ไอน์
ไอน
ไอน์
กอย ฟะกอฟกาฟลามมีมนูน
ในนูน
ฮัม
ยายาอ่า
วาว ฮะ ฮัมซะยะ ตะซะ
สา
ซา
อ่า
ดัลซัล รอ ไซ
ไซ
ไซ ซีนชินฟอดดอด ตอซอ ลามนูน
อืม ต่อไปหน้าที่ยี่สิบเก้า
อากีน่ามีหลายหน้านะ
นะ หน้าที่ยี่สิบเก้า อีกสักหน้าหนึ่งในตอนนี้อินชาอัลลอฮ์
ดอรอบุนดอรอบุนดอรอบุน ละกอวัน ละกอวัน ละกอวัน
ชี้ชี้จากข้างล่าง
คอบารอน
อืม นี่ สระอะไร
คอบารุน
อ่า
คอบารุนคอบารุน ซาฟารินซาฟาริน ซาฟาริน ซากอร์ซากอร์
รอเป็น
รอน
อ่าเอามา
ซากอรอน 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 มานาอัน มานาอันมานาอัน
อืม
ซะอิบุน
ซะ
ซะ
ฮิ
ฮิ
บุนซะฮิบุน
ซะฮิบุน
อ่าเอาใหม่
ซะฮิบุน
อ่า
ซะฮาบุนเออ
อืม
ซาฮิบุนฮะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
เอาบอกเลข
นี่มันสลับตัวกันไม่ใช่เหรอ
ใช่เอาบอกเลข
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อ่าอัลฮัมดุลิลละห์ ในเนี่ย แถวแถวหน้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าของเล่มสองนี่แหละ อ่าเป็นจุดที่ เป็นหน้าที่ วัดนักเรียนจริงๆเลยเพราะว่าเขาจะสลับ สลับไปสลับมามีสั้นมียาวสลับตำแหน่งของของการอ่านยาว นะฮะ เอ่อ พอถึงหน้านี้เนี่ยสนุกเลยสอน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนเผลอเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนเผลอเราก็ต้องจับให้ดีก็ก็ขอย้ำว่าให้นักเรียนอ่าน ถ้ายังไม่แม่นพอ ไม่ต้องให้ข้ามหน้าไม่ต้องให้ผ่านหน้านี้ก่อนให้ให้ลงไปอ่านใหม่อยู่นั่นแหละนะให้อยู่หน้าเดิมอยู่นั่นแหละ จนกว่าจะอ่านคล่อง ก็หวังว่าได้รับประโยชน์จากการสาธิตการอ่านพร้อมอธิบายเล็กๆน้อยๆของแบบฝึกกิรออะตีในครั้งนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์